สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางคูโบต้าแสงทองได้มาทำกิจกรรมไถกบตอซังร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงยืน เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุในดิน ณสถานที่แปลงนาคุณอนันต์บัวสีดำบ้านโพชัยหมู่ 19 ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ และกิจกรรมภายในงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
เข้ามาในงานนะคะก็จะพบกับบูธคูโบต้าแสงทอง ร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงยืน ภายในบูธนะคะ ก็จะมีจุดลงทะเบียน พร้อมอาหารเครื่องดื่มมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโอวัลตินน้ำดื่มต่างๆ ขนมต่างๆ นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบูธของชุมชนต่างๆ ที่ได้นำผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ มาร่วมจัดแสดงภายในงาน สินค้ามีหลากหลายให้เลือกชม เลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะ อีกทั้งยังมีสินค้าจากกลุ่มทางแม่บ้าน หรือพี่น้องชาวตำบลเชียงยืน ได้นำอาหารแปรรูปต่างๆ มาให้เลือกชิมชมช็อปกันอีกด้วยนะคะ ด้านหน้าเวทีก็จะมีน้ำหมักปุ๋ยหมักที่ทางสพด.อุดรธานี ได้นำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ หลังจากที่ผู้ว่าราชการอุดรธานีได้เดินทางมาถึง ก็จะมีการกล่าวต้อนรับพร้อมกล่าวเปิดงาน กิจกรรมรณรงค์ไถกบตอซัง เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุในดินลด PM 2.5
หนึ่ง ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
และต่อมาก็จะเป็นการแสดงรำโชว์สวยงามกันจริงๆค่ะ ไปชมกันเลย
เอาแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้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 นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี
มาค่ะ มาร่วมถ่ายภาพด้วยกันค่ะ จากนั้นร่วมกันหว่านเมล็ดปอเทือง เพื่อปลูกเป็นพืชคลุมดิน บำรุงดิน ป้องกันหน้าดินพังทลาย และให้ความสวยงามอีกด้วยค่ะ ทางคูโบต้าแสงทองต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการอุดรธานี พร้อมองค์กรต่างๆ พี่น้องชาวตำบลเชียงยืนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ทางเราหวังว่าจะเป็นแนวทางดีๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทย รณรงค์ไถกบตอซังแทนการเผาเพื่อเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ลด PM 2.5 ด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยังไม่หมดทางเรายังมีการนำโดรนการเกษตรคูโบต้ามาบินฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพ หลังจากการวาดแปลงเสร็จเราก็จะบรรจุน้ำหมักชีวภาพลงในถังบรรจุ หลังจากนั้นเช็คความพร้อมให้เรียบร้อย พร้อมบินค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคูโบต้าอะไหล่ต่างๆ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook คูโบต้าแสงทอง หรือโทร 042-110418 ได้เลยค่ะ
และกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปตะลุยกันที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ